รถคันนี้แต่งแบบนี้นะคะ หรือว่าจะชุดแต่งแบบไหนนะคะ เริ่มต้นโปรโมชั่นที่ สามหมื่นเก้าพัน นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับฟอร์ดป้ายแดงกับเซลล์ฝนค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับนี่เลยค่ะ เซลล์ฝนนะคะอยู่ที่ฟอร์ดสาขาบางบอนนะคะ เป็นสาขาหลักของฝนเองนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูนี่ค่ะ สี่ประตูตัวสูงนะคะ XLT นะคะ วันนี้ก็จะเป็นสีแดงนะคะ เตรียมส่งลูกค้าวันพุธนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ฝนจะพามาดูว่าคันนี้ค่ะ สีแดงเนี่ยแต่งอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้กระจังหน้านะคะ ก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนครอบไปนะคะ เป็นตัว Ford เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ สีดำนะคะ แล้วก็ตัว Ford เนี่ยจะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็จะใส่สกู๊ปเตี้ยนะคะ เป็นสกู๊ปตัวเตี้ยนะคะ เพิ่มไปอีกนะคะ แล้วก็ตัวครอบไฟหน้านะคะ ก็จะใส่ตัวครอบสีดำให้ลูกค้าแบบนี้ไปเลยนะคะ มาที่ด้านข้างค่ะ ที่ด้านข้างอันนี้จะเป็นซุ้มล้อนะคะ ขนาด หก นิ้วนะคะ ก็จะใส่ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ แล้วก็ตัว ล้อ ตัวแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกไม้นะคะ เป็นลายดอกไม้ นะคะแม็กซิสใช่ไหมพี่แม็กซิสเนาะสีฟ้านะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ลูกค้าติดสติกเกอร์ด้านข้างนะคะ เป็นลาย Ranger นะคะ เป็นลาย Ranger สีดำขาวนะคะ ก็จะเพิ่มตัว อะไรเนี่ยคิ้วกันสาดนะคะ พร้อมราวหลังคาให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพิ่มเพิ่มคิ้วกันสาดแล้วก็ราวหลังคานะคะ ด้านหลังนะคะคันนี้ลูกค้าจะใส่เป็น roll bar นะคะ roll bar ยาว อันนี้จะเป็น roll bar ยาวให้ลูกค้าเลยนะคะ Outlander นะคะ มาดูที่ด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะ อันนี้ก็จะใส่ตัวครอบไฟท้ายให้ลูกค้านะคะ ทั้งสองด้านเป็นสีดำด้านนะคะ มันก็จะ match กับรถสีแดงมากเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวขา ขาท้ายนะคะ เป็นตัวครอบสีดำด้านเหมือนกันนะคะ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้ใส่ liner แล้วนะคะ คันนี้ก็เตรียมส่งวันพุธนี้นะคะ คันนี้นะคะที่ลูกค้าเห็นนะคะ ที่ฝนพูดมาทั้งหมดนะคะ โปรโมชั่นตอนนี้ก็จะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพัน นะคะ ลูกค้าก็ออกรถหล่อๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ รถคันนี้แต่งแบบนี้นะคะ หรือว่าจะชุดแต่งแบบไหนนะคะ เริ่มต้นโปรโมชั่นที่ สามหมื่นเก้าพัน นะคะ ลูกทักเพจหรือว่าโทรเข้ามาหาฝนได้เลยนะคะเดี๋ยวฝนจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านบนให้นะคะเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า หก หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม หก ค่ะ ลูกค้าโทรหาฝนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ต้องการโปรไหนแต่งแบบไหนนะคะ ลองเข้ามาทัก ลองเข้ามาคุยกันก่อนได้นะคะ ถ้ายังไงวันนี้ สวัสดีค่ะ